จีจี้ไก่ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้คันกะสิมาห่อข้าวต้มผัดคือเก่าค่ะ อันที่คันห่อมื้อนั้นเบิดแล้วค่ะ อันนี้ก็สิเฮ็ดแบบเพิ่มมาเผือกแล้วก็ถั่วดินแล้วก็กล้วยเนาะค่ะเนาะอันนี้ผัดข้าวผัดข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ อันเป็นหยังคันคือเฮ็ดหลายแท้เนาะค่ะเนาะคันเฮ็ดแล้วคันก็สิเอาไปแช่ช่องช่องฟรีซไว้ค่ะ เวลาคันอยากกิน หรือมีเพื่อนหรือมีผู้ใดมาเยี่ยมมาหยังซี้คันเขาออกมาเวฟแล้วก็กินได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะคันก็เลยเฮ็ดเที่ยเดียวแบบหลายๆเลยแล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันจั่งบ่ได้เฮ็ดดูค่ะนี่ก็สิเป็นถั่วถั่วแดงค่ะ อืมเป็นกล้วยนี่ก็สิเป็นกล้วยหอมเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นข้าวคันผัดใส่ใบเตยใส่กะทิใส่น้ำใบเตยค่ะ ที่คันซื้อมาก็เป็นกับเป็นกระปุกเนาะค่ะ เป็นกระป๋องคันซื้อมาแล้วก็เผือกก็เฮาก็นึ่งแล้วเฮาก็จั่งค่อยมาผัดใส่น้ำตาลใส่หยังกะทิใส่หยังเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะ แล้วก็สิมาห่อกันค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นกระดาษไขเนาะค่ะ ใส่กระดาษไขห่อเอาค่ะ เพราะว่าเราอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเราบ่มีใบตองเราก็ต้องใส่กระดาษไขห่อเอาค่ะ อันก็สิเอาเผือก เอาเผือกลงก่อน ใส่อย่างละเล็กละน้อยค่ะ ห่อกินมื้อนั้นก็แซ่บแซ่บอยู่เดะค่ะ <laughs> เอ่อเพราะว่า เวลาอั่นหิว เวลาหยังเนาะค่ะเนาะเราก็อยากกิน อยากกินเอ่อ ของหวานหวานบ้านเราซี้นะคะ สำหรับคันก็เอากล้วยใส่ แล้วคันก็สิโปะด้วยข้าวหน่อยหนึ่งนะคะแล้วคันก็สิห่อ บ่งามก็ปานใดก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าเราห่อกินเองเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ห่ออีกรอบเนาะค่ะเนาะ คันห่อบ่ค่อยงามดอกค่ะ แต่ว่าด้วยความ อยาก <laughs> แต่ว่าคันคันมาอยู่ต่างแดนแบบนี้ก็ดีเด้ คันเฮ็ดเป็นหลายอย่างนะคะ เพราะว่าคันอยู่อยู่ไทย เอาจริงๆคันบ่ค่อยคันบ่ค่อยเฮ็ดกินบ่ค่อยเฮ็ดอั่นแบบนี้กินคันซื้อ ซื้อกินเลยค่ะ เขาคันมาอยู่ต่างแดนก็ดีคือกันเด้ค่ะเฮ็ดกินเอาเฮ็ดหยังอยากกินหยังก็เฮ็ดเอามันเฮ็ดให้คันได้ ได้เรียนรู้แล้วก็เฮ็ดเป็นเห็นไหมคะ <laughs> ดีเด้คันว่า อืม ห่อบ่งามก็ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า คันเฮ็ดกินคันบ่ได้นั่น เฮ็ดขาย เฮ็ดหยัง คันอยากกินยามใดสิก็เอาออกมาจากตู้เย็นเทื่อละอัน เทื่อละอันกินเฮ็ดกินโลดเวฟกินโลดจั่งซี้นะค่ะ เนี่ยค่ะ กระดาษไขคันก็ ซื้อแผ่นใหญ่มาตัดเอาเด้ค่ะ มันมันบ่มีมันบ่มีแผ่นน้อย <laughs> คันก็เลยมุมมันก็บ่งาม นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนคันมัดคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็คันสิสิมัดเนาะค่ะเนาะ คันก็สิเอา ยางค่ะมัด ใช่ละอีกเส้นหนึ่งคันอยู่ไส โอ้นี่ <laughs> เนี่ยค่ะ ค่ะคันก็สิเอายางมัดน้ำไปก่อน แล้วคันก็สิเอาเอาเสือกมามัด เพื่อบ่ให้มันหลุดค่ะ นี่ตรงปลายมันก็ตัดออกเนาะค่ะ ชึบ หรือผู้ใดมีเทคนิคแบบใดก็ มาบอกมาแชร์กันเนาะค่ะ นะคะ เอายางออก นะคะเขาก็ เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ล่อไปหนึ่งเนาะค่ะเนาะเสร็จแล้วค่ะ ข้าวต้มมัดกัน อันจะบอกว่า อันได้คันบ่แม่นเอาด้ายเย็บผ้าจากทางโรงงานมา มาตัดมาเฮ็ดนะคะคันจะบอกไว้ก่อนเนี่ยค่ะ ทุกคนก็สิว่าเออเอาด้ายจากจากโรงงานเย็บผ้าเจ้าของมาเฮ็ดบ่บ่แม่นนะคะคันซื้อมา ของของเพิ่นก็คือคันสิบ่ยุ่ง <laughs> นะคะ ใช่ละค่ะ ฝรั่งชอบมากเลยค่ะเมนูนี้ กินบ่หยุดเลยไหมคะจนได้เฮ็ดใหม่ไหมคะนี่ค่ะ มาเมืองกันค่ะ <laughs> ข้าวต้มขัน แล้วๆ อืม เป็นตาแซ่บอยู่เด้ค่ะ นะคะ มาทางนี้ดู โอ้เผือก มึงค่ะ อืม อืมโอ้ยค่ะ โอ้ อืมซอส หวาน หวานบ่หลาย มัน หอมใบเตย หอมเผือก ไส้กล้วย แซ่บอีหลีค่ะ เป็นอาหารกินเล่นอาหารว่าง แซ่บค่ะ แซ่บอีหลี
Prima. Was ist das? Schweinchen. Ah, genau. Das gehört zusammen.
หมูอูดอูด
Genau, in Thailand machen die nämlich nicht, sondern ut, ut.
เจจี้ไก่
Kikeriki!
อื ม
Das ist ja schon viel zu einfach für dich, das Spiel.
ม้าโอ้ยซุปเปอร์หืม
Sag ich doch. Hm? Schon wieder was gefunden.
ม้า เน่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 
Siehst du, das meine ich. Er hat erkannt, dass das Rumgedrehte es sein muss, weil die beiden zusammengehören. Das dritte musste also das sein. Sehr gut.
อย่า
Ja. Ist das Mäh. Mäh. Ja, genau.
อืม
Ja. Und die gehören zusammen? Sicher?
อย่า
Ja, genau. Sehr schön.
อืม
Legst du hier hin? Ja. Check. High five. Und jetzt noch? Wer ist das? Ja, wer ist das? Ja, das?
เด็กที่ถูกต้องแล้วครับวัว
Richtig. Uh.
อืม
Und so gehört es zusammen.
อืม
Ganz genau.
ซุปเปอร์โอ้เก่งจังเลย ตบมือให้รัวๆเลยครับเนี่ยอืมแต่มีกี่ตัวครับ สัตว์มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกตัวครับ ครับผมอืมอืมเก่งจังเลย เย
Check.
้